Five, four, three, two, one.
เราเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเวลาเราเจอพี่แกแล้วเราใจเต้นแรงแปลกๆอ่ะไม่รู้ทำไมมันคืออะไรวะแกื
อ มมันมีอย่างเดียวแหละก็แกอะชอบพี่เขาใช่ปะใจเต้นแรงทุกครั้งเลยใช่ไหมล่ะ
บ้าเหรอเราไม่ได้ชอบพี่เขาแล้วแกรู้ได้ไงว่ามันคือการแอบชอบแกเคยมีแฟนเหรอ
อืม อืมบอกดีไหมนะก็แบบ ก็บอกก็ได้ <laughs> ก็คือเราอะ คบกับพี่สมชายมาสองเดือนแล้ว
เฮ้ยจริงดิ
จริง เฮ้ยดูให้เขาหน่อยดิ มันไม่ได้อ่านหนังสือสักตัวเลยอะนะ
ได้ได้เดี๋ยวติวให้ถ้าหลังติวแล้วอ่ะแกต้องเล่าเรื่องสมชายให้เราฟังนะ
ได้เลยแกเดี๋ยวเราจะเล่าให้หมดเปลือกทุกเม็ดทุกมุมเลย
มา ก็คือ
A few moments later.
เนี่ยก็มีเท่านี้แหละแกเข้าใจที่เราสอนปะ
อืม เข้าใจ
มาถึงเรื่องที่เราอยากรู้ดีกว่าเรื่องพี่สมชายแกอ่ะสรุปแบบไปเจอพี่เขาที่ไหนเหรอ
โอ้ย ก็วันนั้นอะ แล้วก็คุยกันสักอืมสัปดาห์อะแกแล้วเราก็ตกลงคบกันเลย
โอ
อื้
ยเร็วจังเลยนะ
ม อืมแน่นอน
แกช่วยบอกแบบลักษณะพี่เขาให้เราจินตนาการได้ป่ะว่าแบบพี่เขาเป็นคนยังไงรูปร่างยังไงหน้าตายังไงอะ
ได้เลยข้อที่หนึ่งพี่เขาสูงมาก
ว้าว
อืม ข้อที่สองพี่เขาอะหุ่นล่ำเซ็กซี่มาก
โอ้ my god
ข้อที่สามพี่เขาอะทรงผมเท่มากแกคือแบบตัดมาอย่างกับดาราฮอลลีวูดอะ ข้อสี่ คือเราก็เห็นรูปในโทรศัพท์แล้วก็แบบที่บ้านพี่แกแหละพี่เขาว่าเป็นผู้ชายรักสัตว์พี่เขามีหมาน่ารักน่ารักเต็มเลยอะแกเรารู้สึกว่าแบบเป็นผู้ชายที่อบอุ่นดูแลเราได้อะแก อันที่จริงอะมันก็มีเยอะกว่านี้นะแต่แบบพอแค่นี้ก่อนก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยววันหลังแกพาพี่เขามาเจอเราบ้างนะเราอยากรู้มันตรงตามที่แบบแกบอกหรือเปล่า
ตรงสิทำไมจะไม่ตรงล่ะ โอเคได้เดี๋ยวเราพาไปเจอ
โอเค ไอ้นุ้ยแกเห็นคะแนนเคมีที่เพิ่งออกปะ
จะเป็นลมแกอย่าพูดเลยคือแบบอืม น้องนุ้ยค่ะ น้องนุ้ยจะไปดูหนังกับพี่ไหมคะวันนี้ อืมไปสิคะเราไม่ได้ดูหนังด้วยกันมาตั้งแบบกี่วันนะสองชั่วโมงที่แล้วอะ
นุ้ยนุ้ยใครอ่ะ
ก็นี่ไงพี่สมชายแฟนเราอ่ะที่แบบคนที่หล่อมากล่ำมากแล้วก็สูงชะลูดแล้วก็รักษาของแกเห็นไหม
เนี่ยนะสูงชะลูดล่ำบึกแล้วก็ชอบเลี้ยงสัตว์
ก็มันไม่ตรงตรงไหนไอ้แก มันใช่เลยคนเนี้ย
เออเออพี่สมชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้อง อืมแกงั้นเราไปดูหนังพี่สมชายกันมา
อืมบ๊ายบาย สูงชะลูดล่ำบึก
ฮัลโหลพี่สมชายเนี่ยเขา
คิดถึงตัวเองมากเลยนะ
กินข้าวแล้วลูก แป๊บหนึ่งแม่
เออนี่ก็
เนยลูกแม่มีอะไรจะคุยด้วย
ว่าไงคะพี่สมชาย
ลูกทำไมวันๆอยู่เอาแต่ลูกคุยกับพี่สมชายเนี่ยมันใช่เรื่องไหมลูกข้าวน้ำก็ไม่ยอมกินเนี่ย
แม่ ก็คนเป็นแฟนกันอ่ะมันก็ต้องคุยกันปะไม่เห็นมันจะเรียกว่าแฟนได้ยังไง
ลูก แต่ลูกเป็นนักเรียนนะลูกควรจะสนใจเรื่องเรียนก่อนสิไม่เห็นคะแนนลูกในไลน์อ่ะคะแนนลูก drop ลงมากเลยนะลูก
แม่เป็นนักเรียนก็จริงแต่ก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันแม่จะให้ชีวิตหนูเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวหรอมันขาดสีสันกันตายพอดีดิแม่
แต่ลูกก็ไม่ควรทำอย่างนี้นะแม่ผิดหวังในตัวลูก
มันก็เรื่องของแม่หนูขี้เกียจคุยกับแม่แล้ว เฮ้ยนุ้ย
คือพี่พัดอะเขากดติดตามไอจีเราแล้วเว้ย
จริงป่ะแก
จริงแกเราเขินมากเลยอะ
เฮ้ยแกเราดีใจด้วยนะอย่างนี้แกต้องรีบหาซีแล้วป่ะ
แต่เราไม่รู้จะเข้าหาพี่เขายังไงอะคือพี่เขาฮอตมากแล้วก็มีแต่สาวๆห้อมล้อมแล้วก็เรียนเก่งด้วยอะคือเราไม่มั่นใจอะ
โหยแก เราสวยขนาดเนี้ยเราต้องมั่นใจแล้วป่ะแกก็หา topic คุยกับพี่เขาไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวพี่เขาอ่ะก็แบบเริ่มเห็นแกในสายตาของพี่เขาเองก็ได้ไม่แน่นะพี่เขาอาจจะชอบแกเหมือนกันก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ
บ้าเหรอ
ไม่บ้าหรอกเรื่องจริงฉันเรียนมา
งั้นเดี๋ยวเราจะทำตัวให้ดีขึ้นตั้งใจเรียนขึ้นพี่เขาจะได้หันมาสนใจเราใช่ปะ
เฮ้ยแน่นอนสิ พี่สมชายเราไปเที่ยวกันเถอะ
อะไรน้อยไปไหนหรอ
เอาก็ไปเที่ยวห้างใหม่พี่ห้างมันเปิดใหม่น่าเที่ยวมาเลยอะไปเที่ยวด้วยกันหน่อยนะ
เย็นนี้พี่ว่าจะไปเตะบอลกับเพื่อนอ่ะ
โหยพี่สมชายเตะบอลก็เตะเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยกับหนูอ่ะไม่ใช่กับแฟนนะพี่
โอ๊ยไม่ช่วยไอ้ก้อยไป
ก็ก้อยมันไม่ว่าง
พี่ไม่อยากไปวันนี้ไปไปไปไหนก็ไปไป พี่อยู่เพื่อน
งั้นหนูจะไม่คุยกับพี่สมชายอีกเลย เที่ยวคนเดียวก็ได้
อะไรวะ น่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
เออแฟนเป็นไรวะ
เฮ้ยนุ้ยแกเป็นไรวะ
ไม่ได้เป็นไร
คือเรามีเรื่องจะบอกแกเว้ย
เขาก็มีเรื่องจะขอแกเหมือนกัน
งั้นเราพูดพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเขาคบกับพี่พัดแล้ว
เขาเลิกกับพี่สมชาย
เฮ้ยแล้วทำไมพี่สมชายถึงบอกเลิกแกอะ
เราก็ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดอ่ะ เพราะจริงๆอ่ะเราก็ตามใจพี่เขาตลอดอ่ะ แล้วทำไมแกได้คบพี่พี่ฉันอะในขณะที่เขาได้เลิกกับพี่เขาสมชายวะ มันไม่ยุติธรรมเลยอะ
ไม่เป็นไรนะแก แต่เราว่าแกเลิกกับพี่สมชายก็ดีนะเว้ย แกลองคิดดูดิตั้งแต่แกคบพี่สมชายมามันมีอะไรดีบ้าง แกก็สนใจแต่พี่สมชาย การเรียนแกก็ไม่สนใจอะไรแกก็ไม่สนใจ เราว่าแกเลิกกับพี่สมชายดีละ แกจะได้กลับมามองตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้น ดีกว่าไปจมปักอยู่กับอดีตอะแก
พี่คิดงั้นเหรอ
อืม
แต่มัน
แฟนอ่ะเดี๋ยวก็หาใหม่ได้เว้ย
โอเค
หยุดร้องหยุดร้อง
อืมอืม ขอบคุณมากเลยแก ที่ทำให้เราอะ รู้สึกดีขึ้น
หยุดร้องได้แล้ว
อืม ขอบคุณนะ เลิกเหรอ เลิกทำไมอะ พี่หนูทำอะไรพี่อะ